ความรู้สึกส่วนตัวของเกาลัดนะคะ Cyberpunk Edge Runner เนี่ยมันเป็นการ์ตูนซีรีส์ที่ดีนะ แต่มันยังไม่ถึงขั้นที่จะขึ้นหิ้งถึงยอดเยี่ยมค่ะ เพราะมันยังมีความขาดขาดเกินเกินในหลายๆเรื่องที่บอกไม่ถูกค่ะ จะอินก็ไม่อิน จะอิ่มก็ไม่อิ่ม แต่ถ้าเราดูเอามันเอาเพลินเนี่ยได้อยู่นะคะ ประเด็นเนี้ยก็เยอะ หนังเนี่ยเล่าไว และพยายาม service เยอะอีกนะคะ ทำให้การตีประเด็นเป็นแบบครึ่งครึ่งกลางๆไปอะค่ะ รู้แต่ว่าสู้เพราะโดนกดขี่ สู้เพื่อความเท่าเทียม แล้วก็หัวนมสีฟ้าค่ะ
その前に死ぬかさ。
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะก่อนเราจะมาพูดถึงรีวิว Cyberpunk Edge Runner บน Netflix 2022 ค่ะ เนื้อหาดีมีความ service อีกหนึ่งเรื่องที่สนุกแต่ไม่ถึงยอดเยี่ยม รีวิว Cyberpunk Edge Runner Netflix 2022 เริ่มต้นเลยนะคะ เก่าลัดเนี่ยพูดเสมอเลยว่าทั้งตอน cast แล้วก็รีวิวนะคะว่า Cyberpunk เนี่ยมันเป็นเกมที่ดี เนื้อเรื่องเนี่ยก็ดี เล่นสนุก ยกเว้นแค่ว่าองค์ประกอบข้างในเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะ กับการที่มีบั๊กในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยก็จะโจมตี Cyberpunk แบบเกมเนี่ยอย่างหนักมากนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะข้ามเรื่องนี้ไปละกัน เพราะว่าคลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงอนิเมะซีรีส์ Cyberpunk Edge Runner ค่ะ พอมาเป็นอนิเมะซีรีส์นะคะ ในความรู้สึกของเกาลัดนะคะ คือ Cyberpunk Edge Runner เนี่ยมันเป็นการ์ตูนส่งเสริมการตลาดของเกม Cyberpunk ค่ะ ถึงจะออกมาแบบ late ไปหน่อยก็ตาม แต่ถ้าเทียบเป็นการ์ตูนแบบเดียวกันกับเบเบดหรือยูกิโอเนี่ยที่ทำขึ้นมาเพื่อการขายของ ในส่วนของซีรีส์นี้เนี่ยก็มีจุดดีมากมายนะคะ แต่สำหรับเกาลัดนะ ก็ยังไม่ถึงขั้นจะเป็นการ์ตูนขึ้นหิ้งหรือว่ายอดเยี่ยมมากกว่าปกติค่ะ เหมือนที่หลายๆคนพูดกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรเนี่ยคือมันก็อยู่ในแบบที่ดี คือรู้สึกธรรมดาแล้วก็ดูสนุกอะค่ะ ในส่วนที่ดีนะคะก็คือการใช้สีการเลือกโทนสีร้อน
うち父親もお金もなくてさ。それが分かってなんですぐに辞めなかったの？
แล้วก็ contrast กันมากๆนะคะในสัดส่วนสีที่ลงตัวมากๆ
それが母さんの望みっていうか夢ってやつ。
สร้างความรู้สึกน่าสนใจแล้วก็น่ามองค่ะ แต่การใช้โทนสีนี้แบบย้ำๆเนี่ย มันก็จะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็พานแสบตา โดยเฉพาะฉากต่อสู้ที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามาค่ะ Background ของเนื้อเรื่องเนี่ยดีนะคะ เขาก็คือการจับประเด็นแบบเดียวกันกับในเกม คือยุคอนาคตที่มนุษย์เนี่ยสามารถดัดแปลงตัวเองได้ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำของชนชั้น ส่วนนี้เนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ การเล่าเรื่องในซีรีส์ Cyberpunk Edge Runner เนี่ยเขาก็จะพยายามเล่าแบบซีรีส์อเมริกาที่จบแบบตอนติ่งๆไว้อะให้เราเนี่ยได้ดูตอนต่อไปค่ะ แต่การเล่าเรื่องรูปแบบนี้มันคือการเอาโลกทัศน์ในอนาคตที่แกะมาจากเรื่อง Blade Runner ค่ะ ซึ่งเป็นหนังในยุค 80 นะคะทำให้ความล้ำของบรรยากาศในซีรีส์เนี่ยกลายเป็นความคิดการคิดแบบคนในยุค 80 น่ะที่เขาคิดถึงโลกอนาคต ซึ่งเมื่อเทียบกับแนวคิดในโลกอนาคตปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะดูล้าหลังไปนิดนึง ทีนี้องค์ประกอบในเรื่องอะค่ะ มันคือการนำเอาซีรีส์ Black Lagoon ถ้าใครเคยดู Black Lagoon นะคะ จะรู้เลยนะคะว่ามีความคล้ายกันมาแบบถอดกันมาเลยเป็น step step เลยค่ะ พระเอกโดนข่มเหง นางเอกลึกลับ นางเอกชวนพระเอกเข้าแก๊งอาชญากรรม และก็แก๊งนั้นเนี่ยมีลูกทีมแทบจะเหมือนกันและหัวหน้าทีมเนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เท่ากับว่า Cyberpunk Edge Runner นะคะ นั่นก็คือ Black Lagoon นั่นเอง แต่เติมบรรยากาศของ Blade Runner บนพื้นฐานเรื่องราวของ Cyberpunk 2077 ค่ะ
それって他人の夢じゃん。
งานภาพนะคะค่อนข้างดี
いいもの見せてあげる。
มีความใส่ภาพและรายละเอียดที่มาจากเกมเยอะมากค่ะ แบบใครที่เล่นเกมมาเนี่ยก็จะรู้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเคยไป ตรงนี้เคยไปเป็นที่แบบนั้นแบบนี้ค่ะ ปมปัญหาในเรื่องนะคะ คือประเด็นหลักเนี่ยคือการต่อสู้ถึงความไม่เท่าเทียม และก็ยังมีประเด็นรองๆลงมาอีก เช่น ความฝันของคนที่ไม่มีโอกาส การเข้าถึงสิทธิ์ที่พึงจะมี แล้วก็วิกลจริตไซเบอร์ ประเด็นวิกลจริตไซเบอร์นะคะ เก่าแล้วเนี่ยจะเก็บไว้พูดท้ายคลิปนะคะ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็พ้องในสถานการณ์ปัจจุบัน ส่วนประเด็นหลักนะคะ เรื่องความไม่เท่าเทียม อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าความเท่าเทียมเนี่ยไม่เคยมีอยู่จริงนะคะ และการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมเนี่ยก็แทบไม่เคยสำลิดผล กลับมาที่ตัวซีรีส์ค่ะ ทีนี้ประเด็นเนี้ยก็เยอะ หนังเนี่ยเล่าไว และพยายาม service เยอะอีกนะคะ ทำให้การตีประเด็นเป็นแบบครึ่งครึ่งกลางๆไปอะค่ะ รู้แต่ว่าสู้เพราะโดนกดขี่ สู้เพื่อความเท่าเทียม แล้วก็หัวนมสีฟ้าค่ะ ความรู้สึกส่วนตัวของเกาลัดนะคะ Cyberpunk Edge Runner เนี่ย มันเป็นการ์ตูนซีรีส์ที่ดีนะ แต่มันยังไม่ถึงขั้นที่จะขึ้นหิ้งถึงยอดเยี่ยมค่ะ เพราะมันยังมีความขาดขาดเกินเกินในหลายๆเรื่องที่บอกไม่ถูกค่ะ จะอินก็ไม่อิน จะอิ่มก็ไม่อิ่ม แต่ถ้าเราดูเอามันเอาเพลินเนี่ยได้อยู่นะคะ แล้วทำไมหลายคนเนี่ยถึงบอกว่าเรื่องนี้ยอดเยี่ยม สังเกตดูนะคะให้ดีว่าอนิเมะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถูกพูดถึงเฉพาะในหมู่ผู้ชายค่ะ เพราะว่ามันคือการตอบสนองความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ตั้งแต่การโต้กลับของคนที่ถูกรังแก การผจญภัย ความรุนแรง เครื่องจักร นางเอกที่มีความลึกลับ ถ้อยคำสบถทีดูสะใจแล้วก็ฉาก service ค่ะ เรียกว่ามาครบองค์สำหรับเพศชายค่ะ จึงไม่แปลกใจนะคะที่เรื่องนี้เนี่ยจะยอดเยี่ยมมากๆ แต่เกาลัดนะคะให้แค่ดีนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเกาลัดชอบธีมสไตล์แบบ steampunk มากกว่าค่ะ แล้วก็ตัวเองเนี่ย อาจจะเป็นผู้หญิงด้วยก็เป็นได้นะ มันก็เลยอาจจะแบบมุมมองไม่เหมือนกับผู้ชายนั่นเอง ความสนุกนะคะ เกาลัดเนี่ยให้ 9 เต็ม 10 ค่ะ ซีรีส์เนี่ยเล่าเรื่องไว แล้วก็ทิ้งปมให้ติดตามตลอดเวลา เนื้อหานะคะก็ให้ 10 เต็ม 10 พื้นฐานเนื้อหาในยอดเยี่ยมมาอยู่แล้วค่ะ ในการเล่าถึงอนาคตที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ไม่เท่ากัน แล้วก็การเข้าถึงระบบในการอัปเกรดมนุษย์ค่ะ การเล่าเรื่องนะคะก็ให้ 7 เต็ม 10 ค่ะ คือพยายามเล่าโดยมีมาร์ติเนสเป็นหลัก แต่การขยายความเนี่ยกลับไม่ได้ไปที่ปมปัญหาค่ะ แต่ไปหนักแอคชั่นกับ service มากกว่า ภาพ 8 เต็ม 10 นะคะ ก็คือออกแบบมาแบบอิงจากเกมเป็นหลักเลยค่ะ การเลือกคู่โทนสีบานเย็น เหลืองเป็นหลักดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็การเล่าเรื่องด้วยสีโทนร้อน พอผสมเอฟเฟกต์นะคะ มันจะเหนื่อยตามตอนดูค่ะ อื่นๆค่ะ 5 เต็ม 10 ค่ะ มันไม่ได้มีการนำเสนออะไรใหม่ๆ นอกจากความเป็นเกม และการเอาการ์ตูน Black Lagoon เนี่ยมารีเมคให้เป็นแบบใหม่นั่นเอง 8 เต็ม 10 นะคะ คือเล่าเรื่องเร็ว ประเด็นดี ถึงจะตีไม่แตกก็ตาม ชอบการใช้อายแชโดว์เขียนขอบตาล่างของลูซี่เป็นพิเศษค่ะ วิกลจริตไซเบอร์นะคะ ใน Cyberpunk Edge Runner เนี่ยมันคือการเสพติดการติดตั้งอุปกรณ์เข้าสู่ตัวเองมากเกินไปจนเกิดความคลั่งค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญของคนในยุคปัจจุบันนะคะ มันก็คือ Social Addiction นะคะ อาการเสพติดโซเชียลนะคะ ผสมกับ Surgery Addiction ค่ะ การเสพติดศัลยกรรมนั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะเห็นหลายคนที่ไปทำศัลยกรรมมาแล้วก็สวยแล้วอะ แต่ก็ยังไม่พอก็คือต้องเติมอีกสั่นอีก จนบางคนเนี่ยก็คือพังไปเลยก็มีค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกหดหู่ ไม่สบายใจ พยายามที่จะหาข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ เพื่อจะได้ไปทำ มันทำให้หนักภาวะสมองอะค่ะ จนการประมวลผลเนี่ยมันผิดเพี้ยนไป ส่วนการเสพติดโซเชียลเนี่ย เราเห็นมาเป็นปกติที่หลายๆคนเนี่ยเผลอๆแป๊บๆก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูมาเช็ค หรือแบบว่าพ่อแม่นะคะที่ยัดแท็บเล็ตใส่มือลูก หลายครั้งเนี่ยเกาลัดเห็นในร้านอาหารหรือจะทำอะไรก็ตามอะเด็กเนี่ยจะต้องมีแท็บเล็ตไว้ดูอะไรสักอย่างค่ะ และถ้าเกิดดึงแท็บเล็ตออกจากมือเนี่ยเด็กจะเกิดอาการไม่พอใจหรือกรีดร้องหนักมากนะคะ เกาลัดเนี่ยเคยเห็นมาแล้วนะคะ ทั้งสองอาการพอเอามารวมกันนะคะ มันก็คือความคล้ายในอาการวิกลจริตไซเบอร์อย่างในซีรีส์ เพียงแต่ว่าในโลกจริงของเราเนี่ยยังไม่มีคนที่เป็น2อาการนี้ไปทำร้ายคนอื่น มีแต่การไปทำร้ายตัวเองนั่นเอง ให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ฉุนเฉียว ปิดกั้น หรือหนักๆก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
どう死ぬかよ。
最高だったろ。